สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้เราก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่ 18 มิถุนายน 2566กสิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับการพยากรณ์อากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรานะคะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะส่วนลมนะคะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายวันนี้นะคะจะอยู่ที่ 30-36 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะเรามาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ7มื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ 19 ถึง 24 มิถุนายนค่ะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเราจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-60 ของพื้นที่ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุด ในช่วงนั้นนะคะจะอยู่ที่ 34-37 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยค่ะเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง และก็ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นนำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน